สวัสดีกันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ NanaO อัปเดตข่าวกันอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ใช่อะไร คือเพิ่งลงคลิปไปแล้วอี Garena มึงก็อัปเดตกันมาเลยเมื่อวานนี้นะครับ ก็ก่อนเข้าเนื้อหาข่าว ผมอยากจะขอบคุณคอมเมนต์นี้นะครับ คือถ้าไม่มีคอมเมนต์นี้มาเตือนเนี่ย ผมก็ไม่ได้มาอัปเดตข่าวเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อวานคือผมไป ทำงานมานะครับ คืองานประจำวันพีคผมคือวันเสาร์ เพราะงั้นเมื่อวานอ่ะคือถ้ามีข่าวอะไร ผมก็ไม่ได้มีเวลาตาม เพราะงั้นต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค เรามาเข้าหัวข้อข่าวกันดีกว่า โอเค ทาง Garena Thailand นะครับ ประกาศไว้ประมาณนี้นะครับ Hero DC เนี่ยจะไม่สามารถซื้อหรือรับได้แล้วนะครับ หลังจากหมดปี 2022 นะครับ โดยเขาจะปรับฮีโร่ของ DC แล้วก็ skin ใหม่ทั้งหมดนะครับ โดย หลังจากการปรับเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเอากลับเข้ามาใหม่ในรูปแบบของ skin นะครับ ก็ ใครอยาก อ่านข่าวเต็มๆก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของเพจ Garena Thailand ไว้นะครับ โอเค เรามาวิเคราะห์ข่าวกันเหมือนเดิม <sighs> เป็นข่าวที่ชวนใจหายเหมือนกันนะสำหรับ สาวก DC ทั้งหลายของ RoV นะครับ ผมไม่รู้ว่า มันจะยังใช้ ฮีโร่ของ DC ต่อได้จริงๆไหมนะ เพราะว่าในที่ Garena ประกาศอ่ะ คือเขาบอกว่า ตัวฮีโร่และตัว skin อ่ะ ใครที่รับไปแล้วยังใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าหลังจากปี 2020 ไปอ่ะ เขาไม่ได้บอกว่ายังใช้ได้อยู่ไหม แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาในรูปแบบ skin ต่างๆนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอคนที่มีเนี่ย ไอคนที่มีฮีโร่เนี่ยกับ skin อยู่เนี่ย ถ้าสมมุติหมดปี 22 ไปแล้วเขาอัปเดต patch มาเพื่อจะเอา skin เอาฮีโร่ของ DC กลับมา คือ เขาบอกว่าจะเอากลับมาในรูปแบบ skin นะครับ ทีเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาจะเอากลับมาในรูปแบบไหน เพราะว่าถ้าเกิดสมมุตินะ อันนี้สมมุติในความคิดผมนะ คือ ฮีโร่ยังคงไว้ เหมือนเดิม จบปี 2022 ไป ทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังเล่นได้ แต่เพียงแต่ว่าซื้อไม่ได้อีกแล้ว มันจะเป็นตัว limited หมดเลย เหมือนที่เขาบอก แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเขาอัปเดตมาเป็น skin ทีเนี้ย ตัวฮีโร่จะทำยังไง นั่นแหละคือปัญหาแหละ ว่า ทาง Garena Tencent และตีมี่เขาจะทำยังไง <sighs> ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ชวน หนักใจจริงๆ ก็ ผู้เล่นน่ะหนักใจ แฟนๆ DC หนักใจ แต่คนหนักใจสุดคือตีมี่กับ Tencent นะครับ ว่าจะเอายังไงกับตัว DC เพราะว่า อย่างข่าวที่แล้วที่ผมประกาศไปคือเซิร์ฟอื่นเขานับถอยหลัง ทีนี้ถึงตาเซิร์ฟไทยละนับถอยหลัง แต่ว่าของเซิร์ฟอื่นเขานับถอยหลังประมาณ 15 วัน แต่ของไทยเนี่ยจะอยู่ถึงสิ้นปีนี้ ซึ่งก็อีกราวๆ 2 เดือนกว่า เพราะงั้นผมมองว่าก็ยังมีเวลาให้เขาไปคุยกันว่าเขาจะเอาเข้ามากันแบบไหน ก็รอดูกันต่อไปครับ ถ้าเซิร์ฟอื่นมีการเปลี่ยนแปลงก็ถ้าผม มีข่าวมาอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาพยายามมาอัปเดตเนาะ เพราะว่าข่าวที่แล้วอ่ะ ผมดัน ไปเจอข่าวพอดีเมื่อวันที่ 27 นะครับ แล้วได้อัดข่าวจริงๆ คือ วันที่ 2 ที่ 3 ด้วยซ้ำเพราะว่าผมอ่ะจริงๆจะอัดเลยเว้ย แต่คอมมันมีปัญหา ผมก็เลยอัดไม่ได้ ข่าวมันเลยช้า ต้องขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยจริงๆ ว่าข่าวมันช้าเสร็จปุ๊บ แล้วลงไปไม่ถึง 2 วันด้วยซ้ำ Garena Thailand ประกาศแล้วนะครับ ก็ถือว่า เข้ามาไวมาก <laughs> เข้ามาไวกว่าที่คิดมากเลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นข่าวร้ายหรือเปล่านะ ก็ รอดูกันต่อไปครับ ผมว่ามันเป็นข่าวร้ายของคนที่มีฮีโร่ DC อยู่แล้ว โคตรใจหายอะ main โจ๊กเกอร์อย่างผมโคตรใจหายจริงๆ ก็ เดี๋ยวเจอกันนะครับไลฟ์เย็นนี้แล้วก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เหนื่อยวะ แล้วเจอกันนะครับ เหนื่อยกับ RoV จริงๆ